ดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ใหม่มาทำอะไรวันนี้น่ะ
แข่งกีฬาสี
เออ มาอะไรนะพี่เปรี้ยว
แข่งกีฬาแข่งกีฬาสี
แข่งกีฬาสีเออ ตอนนี้ขบวนพาเหรดกำลังตั้งใช่ไหมหนูมางานกีฬาพี่ขิงเหรอไหนพี่ขิงอยู่ไหนเรียกพี่ขิงมาเข้ากล้องสิ พี่ขิงอยู่นี่นี่ไงพี่ขิงสวยไหมพี่ขิงเป็นดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ เหรอให้หนูโตก่อนนะ หนูโตก่อนแล้วค่อยแต่งเนาะ พี่ขิงเป็นดรัมเมเยอร์สีเหลืองอ่ะพี่ขิงทักทายเพื่อนๆหน่อย นั่นไงพี่ขิงสวยไหม
สีแดงเพิ่มเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตั้งขบวนเดี๋ยวปีใหม่เดินขบวนด้วยเนาะ นั่นไงพี่เปรี้ยวก็มา
สีแดงเหรอ
อ่าปีใหม่สีแดงค่ะ
ปีใหม่
ตอนนี้บรรยากาศ นันนี้พี่ไอด้าถือป้าย ตอนนี้นักเรียนกำลังรอคุณครูมาตั้งแถว ตอนนี้พี่ขิงกำลังคุยกับเพื่อนๆไอด้าทักทายหน่อยค่ะ แหมนี่ชุดนี้สวยมากดรัมเมเยอร์สีเหลือง บรรยากาศเด็กๆตอนเช้า เตรียมตั้งขบวนค่ะ ขบวนเริ่มออกแล้ว พี่ขิง สีเหลืองมาแล้วสีเหลืองบ๊ายบายหน่อย ขิงพี่ไอด้า
ยิ้มสู้ๆน้องขิงยิ้มลูกยิ้ม ไปดูเราวิ่ง สองคนต้องยิ้มอะไรฟันหรอ
เชิญนั่งเก้าอี้ข้างในเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งไกลๆจ้ะมาเบิ่งไกลๆ ที่หกตามด้วยคทากรโรงเรียนของเรา เด็กหญิงทันทิมาศิลา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ส้มโอพี่ส้มโอพี่ส้มโอมาแล้ว
ผู้ที่ถือพานพุ่ม เด็กชายธีรวัฒน์ลีพวง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กหญิงรัฐการวาปี นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หญิงวชิรยาสุวรรณสุขคทากร เด็กหญิงพิญญมาศขวัญทอง เด็กหญิงสรินทร์คันที เด็กหญิงสุทิสาจันดาพิลักษ์ ผู้ที่ถือธงสี เด็กชายกฤษดาสิริหลวง สีแดง ประธานสี คุณครูคณิษฐาจันทา ประธานสีนักเรียน เด็กชายณัฐดลเสียงดัง นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
พี่มะนาวสีแดง
คทากร เด็กหญิงสายฟ้าใจหาน เด็กหญิงทิชาธุรพะ
สีแดงมาแล้ว อ่าตอนนี้ดูฟุตฟุตบอลอนุบาลพี่พอดพี่พอดลงสนาม ตอนนี้พี่พอดยิงไปคนเดียวสองประตูแล้ว ไปละไปละ
เฮ้ย โอ้โหประตูที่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  ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไม่ออกยังไม่ออกออกแล้ว อ่าสีเหลืองตีโป้ง ไม่สี เอาเลยนะครับตี
ไปเลยไปเลย เตะเลยเตะเลยเออ อีกนิดเดียว
ประตูให้ประตูเตะ ให้ประตูเตะให้ประตูเตะ เข้าก็ได้เอาไปเตะก็ได้วางลงวางลง เอามามามาเอาบอลมานี่บอลมาหาคู่บอลมาหาคู่ บอลมา มาเตะมุมประตูมาพ่อ
พอดเบิ้งบอลพอดเตะไปทางคุณ
เตะบอลออกเตะเข้าไปเอาไปเตะ
เออพอดเบิ้งบอลพอด
สีแดงเตะครับ บอลเหลืองบอลเหลือง
เออ
อ่าเตะอีกรอบ
แทนเยี่ยมมากแทนคุณเยี่ยมมาก
ถอยถอยที่เหลือถอย
แทนคุณบังบอลแทนคุณ
เดี๋ยวนะครับ โอ้ยประตูเล่นประตูเล่น
เหมือนมันมันงงมันงงมันงง
ไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมดถอยกลับขึ้นมาเข้ามาสนาม เอามามาเอาบอลมาบอลมา
เตะมาพุ่นลูก เขาต้องเอาพุ่นเขาชนะ แทนคุณ
อ่าประตูเล่นครับ
แทนคุณแทนคุณ
เล่นเลยครับเตะจะเตะจะโยนได้หมด
ไปไปไป เออ
อ๋อสีเหลืองได้ครับให้สีเหลืองครับให้สีเหลืองสีเหลืองลูกสีเหลืองโยนเตะไม่ได้เอาไป
ไปพัดไปไปพัดไปไปพัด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 โอ้
ประตูเล่นเลยโยนเลยโยนเลยเตะเลย อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
แทนคุณ
เตะเข้าประตูของเด้อ เตะเข้าประตูของแท้เตะเข้าประตูของแท้มาเดี๋ยวเอาเตะมุมสีแดงเตะมุม สีแดงเตะ
ไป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  สามประตูต่อศูนย์เย้ ไปสู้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  ไปไปรัดรัดเออ โอ้วินเป็นแบ็คดีเว้ย
ไปไป
ไปวัดไปวัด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  เออ
คุณเนี่ยเป็นไงเนาะคุณ
รัดพัดรัดรัดรัด เฮ้ย รองเท้าหล่น เกือบเฮียเกือบเฮีย
เริ่มเริ่มเลย
ไปพัดไปพัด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  โอ้ย
วิ่ง
มันมีประตูสองคน
ประตูเล่นให้ประตูเล่น
ประตูสองคนเลย
อาเตียเตียเตีย
เออรัดไว้รัดไว้รัดไว้แล้วแล้ว
ตีเลยตี
เออ
ตีตีตี
อย่าไปเข้าประตูนะ
อันนั้นเขาคู่สิบเบาเหมือนกัน
อ้าวสามสิบวิสามสิบวิโดนและเด้อสามสิบวินี่เด้อ
เตะขึ้นไปพุ่นเตะขึ้นไปพุ่น
ไปพัดไปไปไป
โอ้ย
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาหมดเวลาได้ทำได้เดี๋ยวได้จับแต้มได้จับลูก
พัด
อ่าประตู
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
ลูกละร้อยวะลูกละร้อยห้าร้อย อานักกีฬามากครับอยู่นี่แหละไม่ต้องไปนู่นหรอกมันเหนื่อย
พี่พัดเก่งมากพี่พัด เก่งมากเพื่อนนะแปลงร่างอยู่ได้เฮิน
เอาเข้าแถวหน้ากระดานเลย เฮ้ยเข้าแถวเข้าแถวเร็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 วมาเร็วจะได้ไปกินข้าว